สัตว์ ศิลปะทวารวดีหรือศิลปะขอมแบบสมบูรณ์ไพรกุก หรือไพรกระเมง อายุราวพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 13 แหล่งที่พบที่บ้านภูมิโปน ตำบลดม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ เจ้าอาวาสวัดเทพคีรีอุดม ตำบลดม ผู้มอบให้นะคะ โพธิสัตวา Art Style Period Dvaravati or Khmer สมบูรณ์ไพรกุก or ไพรกระเมง Art Style 7 to 8 century AD from บ้านพนม สังขะ District สุรินทร์ Province เสมา สมัยทวารวดี วัฒนธรรมทวารวดี เมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ 6 หรือประมาณ 2,000 ปีมาแล้ว วัฒนธรรมอินเดียได้เริ่มแพร่เข้ามาสู่บริเวณประเทศไทยเป็นพื้นฐานให้เกิดวัฒนธรรมในยุคต้นที่เรียกกันว่า วัฒนธรรมทวารวดี ซึ่งจะเกิดขึ้นมีอยู่ที่ภาคกลางและแพร่เข้ามาทางภาคอีสานของเรา ตั้งแต่ราวพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 ร่วมสมัยกับวัฒนธรรมขอมโบราณ ชุมชนในวัฒนธรรมทวารวดีนับถือพุทธ ก่อให้เกิดงานศิลปะเนื่องในพุทธศาสนาเช่นโบสถ์วิหารเจดีย์ พระพุทธรูปพระพิมพ์ใบเสมา ชุมชนวัฒนธรรมทวารวดีในจังหวัดสุรินทร์เท่าที่มีหลักฐาน คือชุมชนโบราณบ้านตรึม อำเภอศรีขอรภูมิ โนนสิมมาใหญ่ และโนนสิมมาน้อย บ้านไพรขลา อำเภอชุมพลบุรี โดยพบใบสีมาซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของชุมชน และยังพบพระพุทธรูปพระโพธิสัตว์ วัฒนธรรมทวารวดีในเขตภาคอีสานมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่แตกต่างจากวัฒนธรรมทวารวดีในภาคกลาง คือคตินิยมสร้างใบเสมาในคติพุทธศาสนาด้วยหินทรายขนาดใหญ่ ซึ่งมีคตินิยมแถบนี้ไม่พบในดินแดนแถบภาคกลาง โดยใบเสมาเหล่านี้มีลักษณะรูปคล้ายๆกัน คือเป็นแท่งหินทรายขนาดใหญ่ แบนยาว รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ปลายด้านบนจะโค้งเข้าหากันเป็นยอดแหลม ทรายขนาด 41 เซนติเมตรค่ะ เป็นศิลปะขอมแบบไพรกระเมง อายุราวพุทธศตวรรษที่ 12 ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ 13 ได้จากปราสาทภูมิโปน อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ สมัยก่อนเมืองพระนคร พื้นที่จังหวัดสุรินทร์ ปรากฏร่องรอยทางประวัติศาสตร์และรูปแบบศิลปวัฒนธรรม ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการรับอิทธิพลทางด้านวัฒนธรรมจารึกศิลปะขอมจากศิลปะขอมหรือเจนละมาตั้งแต่ครั้งสมัยก่อนเมืองพระนคร เช่น ประติมากรรมรูปพระหริหระหินทราย ศิลปะแบบพนมดา ราวพุทธศักราชที่ 1100 ถึง 1150 พบที่อำเภอพนมดงรัก และศิลาจารึกอีกหนึ่งหลัก ณ วัดชุมพลสุทธาวาส อำเภอเมืองสุรินทร์ ได้กล่าวถึงพระเจ้าจิตรเสน กษัตริย์ผู้ทรงราชอำนาจ เหนือดินแดนลุ่มน้ำมูลชีในเขตอีสานตอนล่าง และตอนกลางของลุ่มน้ำโขง พระนารายณ์ทรงครุฑ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะนำเรื่องราวดีๆค่ะ มาเสนอให้กับทุกๆท่านได้รู้จักเรื่องราวของเรากันค่ะ